สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆของตู้แช่แข็งรุ่น GR-RC หนึ่งสามศูนย์ CE DMT ศูนย์หนึ่ง ครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับ ฟังก์ชันต่างๆของตู้แช่นะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือต้องทำการปลดล็อก ปุ่มก่อนนะครับ โดยการกดที่ปุ่มซูเปอร์ค้างไว้นะครับ จนขึ้นกระพริบแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้โดยการกดปุ่ม temp นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สิบ องศาเซลเซียสถึง ลบสามสิบ องศาเซลเซียสเลยครับ แล้วก็ถ้าสมมติอยากได้ความ เย็นที่ต่ำที่สุดก็สามารถกดที่ปุ่มซูเปอร์ได้เลยครับ จะปรับที่เป็นอุณหภูมิที่ลบสามสิบ องศาเซลเซียสเลยทันที ส่วนถ้าอยากเปลี่ยนให้เป็นองศาฟาเรนไฮต์เปลี่ยนได้โดยการกดปุ่ม temp ค้างไว้ครับ แต่ว่าอันนี้ต้องกดปุ่มซูเปอร์ออกก่อน นี่ครับก็จะเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็สามารถเข้าโหมด sleep mode ได้ด้วยการกดสองปุ่มค้างไว้นะครับ นี่ครับ เมื่อเข้าสู่ปุ่มโหมด sleep นะครับ ก็จะหน้าจอก็จะติดตลอดเวลานะครับ และเมื่อออกจากโหมด sleep นะครับ แล้วก็ทำการกดสองปุ่มค้างไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะออกจากโหมด sleep นะครับ ก็หน้าจอก็จะหยุดแสดงผลครับ เมื่อผ่านเวลาผ่านไปครับ ออกจากโหมด sleep ครับ แล้วนี่ครับ เมื่อออกจากโหมด sleep นะครับ หน้าจอก็จะ หยุดแสดงผลครับ เมื่อเวลาผ่านไปสามนาทีนะครับ ครับ แล้วก็นี่ก็คือจบการแนะนำการใช้งานฟังก์ชันต่างๆครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ